พรางตัวจากเอเลี่ยนได้ด้วยเทคโนโลยีเลเซอร์ นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย ชี้ถึงการศึกษาใหม่ว่าโลกอาจจะแอบซ่อนตัวจากอารยธรรมต่างดาว และเอเลี่ยนได้ด้วยการใช้เทคโนโลยีลำแสงเลเซอร์ในอวกาศ หรือ Space-Based Laser Technology แนวความคิดนี้ถูกยืมมาจากแบบวิธีการทำงานของกล้องโทรทรรศน์อวกาศเคปเลอร์ของนาซาในการสำรวจหาดาวเคราะห์ด้วยการเปลี่ยนแปลงของแสงเมื่อดาวเคราะห์เคลื่อนผ่านด้านหน้าของดาว นักวิจัยโคลัมเบียขอแนะนำให้ใช้เลเซอร์ในการแทนที่ลำแสงที่ขาดหายไปของโลก นักวิจัยเผยว่าตามทฤษฎี หากเราส่งลำแสงเลเซอร์ สามสิบ เมกะวัตต์ในอวกาศเป็นเวลา สิบ ชั่วโมงต่อปี ก็อาจจะสามารถเติมเต็มลำแสงที่ขาดหายไปนี้ เพื่อเป็นการพรางตัว และทำให้เอเลี่ยนหาพวกเราไม่เจอ วู้ฮู้ ว่าแต่คุณคิดว่าเอเลี่ยนน่ะมีจริงไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะคะ